พี่น้องผู้ใดเนอปิดหน้าปิดตามาผม เชิญเสด็จค่ะ เปิดประตูให้
สบายพี่น้องจ้า
<laughs> เชิญเสด็จจ้ะ
จ้า ฮ้อนฮ้อนนะ
มาใส่เฮ้ย
มาแต่บ้านจ้า
เออเฮาก็หากันมาปักสอง
เห็นอยู่เหตุการณ์อยู่
เนาะ
แม่น
เฮาอะสิไปหาอยู่ว่าแดดอ่อนก่อนสิขึ้นไปหาบ่
บ่เป็นหยังเฮ้ย
โทรมายังนี่
แต่สวัสดีมาเบิ่งหมา
มาเบิ่งมา
แม่น
เด้นี่
อ๋อไม่ใช่จ้า เพราะว่าแบบว่าพอแก้มขาวแล้วบ่ไอ้กันยากคือไกลไอ้กันเฮ็ดของหน้ามาแล้ว กันยาก
แม่นะ ไปเพื่อนพ่อบ้าน
ไป
เราสิขึ้นเมืองเราไปเซ็นหนังสืออิหยัง
ป้าเออเออ
ไป
มานี่
หาเราจอดเลย ไปก่อนเลย หาเราเลย มาสบายดีป่ะลุงนำ
สบายดีป่าลุง
ว่าบ่มีโควิดบ่
อยู่บ้านอ้วนบ่มีโควิดบ่ สาวจ่อยถาม
ว่าสาวจ่อยติดโควิดเด้อ
บ่มีซะลูก
บ่แม่ บ่มี แม่นนะ ฮะ พูดจริงนะ ฮะ
จริงก่อนสิ
จริง
จริงนะ
ลองดูพี่น้อง
นะ ไม่เติมเลย นะ สวัสดีปะลุงนี่ เออ
สบายดีป่าลุง
นี่งาม นี่งาม
สบายดีป่าลุง
ป่าลุง
เออ งามอยู่แล้ว เขาเป็นตาแพง ไอ้อ้วน
อาบน้ำได้ ฮะ อาบน้ำ
เขาเจ้าคอมเมนต์มาว่าอ้วนคือเป็นตาซังแท้เด้ซั่นซะ
บอกว่าน่ารักเลย ฮอดเนาะ
ลงครบแล้วคลิปนะ ลงครบแล้วว่าคลิปนะ
ไม่ใช่เอาคลิปกันไหม เฮ้ย วันที่เท่าไหร่มื้อนี้
วันที่ 28 มื้อนี้
วันที่ 29 บ่
เออ มื้อวันที่ 29
แน่ พอดีคำขอพิมพ์มาบ่จ๊ะ เฮาก็บ่จักกับพี่น้อง
มื้อวันที่ 29 สาวจ่อยออก สิส่งคำขอพิมพ์ใหม่เนาะ ที่จริงนะเป็นวันที่ 19 ไกลเบิ่งให้เรา
ที่ว่าชื่อไหน ไอ้ชื่อเนาะ มันแบบมันเขียนเป็นแดง ชื่อผู้นั้นชื่อออกแล้วออกแล้วป้ามันก็หาผู้นั้นป้า ไปว่าห้ามไปตักที่นะ
บัตรก็เอาเป็นบัตรน้องก็ได้
เออ แต่ว่าห้ามสิไปอ้ามแบบว่าห้ามไปตักที่พี่น้อง แต่ห้ามไปจักเงินจักคำนะ แม่นเลย
เอาบัตรอีออนก็ได้
แม่น แต่ว่าเฮาก็อยากมาหาทำเรื่องนี่พี่น้อง เรื่องแบบว่าให้เขาส่งคำขอนะ
วันที่ 19
19 เนาะ 19
เอิ้นเอาอยู่มานะ เขาจ่อยสิมาเอามาเด้
เอาปะ เอาปะ ไม่เอาเหรอ ไม่เอา ไม่เอาจ้า ว่าซั่นพี่น้อง หาสาวจ่อยเหรอครับ ว่าไม่เอาเหรอ
<laughs>
แม่จะยิ้มเหรอฮะ
ฟังรู้เรื่องไหมอ่ะ พูดไทยฟังรู้เรื่องไหม
อาหารสาวจ่อยไหมเนี่ย อาหารไหมเนี่ย
<laughs>
อาหารพี่น้อง อาหารว่าซั่น
สวัสดีครับเป็นอยู่บ่ ว่าลูก สวัสดีครับ รู้เปล่าด้วย
สวัสดีครับ
เออ เป็นเลย เป็น เป็น
พอแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับ
แพงแล้ว แพงสาวจ่อยเหรอ แพงอยู่ ฮะ
แพงสาวจ่อยอยู่บ่ลูก
บอกป้าลุงกับแม่
แพงสาวจ่อยอยู่บ่
แพงอยู่
แพงกันสิลูก
ว่าดา ว่าดา ให้ FC
โดย
เพิ่นแพงเพิ่นนะ ขอบใจเพิ่น บ่ได้เห็นแต่เฮิงพี่น้อง แม่น เอาเนาะ
คันไป
โตเย็นๆ พี่น้อง
คันออกไปหาสาวจ่อยก็ไปเล่นหลิ้นนำแม่เฒ่าเพิ่นแหละพี่น้อง
แม่น ป้า แต่อ้วน ม่วนนะ แต่อ้วน เบิดแต่เฮิงเนาะ
พี่น้องอยากเบิ่งบ่ว่าผู้ใดอันแม่อ้วนพี่น้อง อยากเบิ่งอยู่ <laughs> อยากเบิ่งบ่ บ่แม่นแม่อ้วนพี่น้อง รุ่น
เพิ่นหล่อ
คันอยากเบิ่งก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง แม่อ้วน
หมูอ้วนเป็นยัง นี่ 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 ว่าน้องโควิดจับอยู่อุ้ย ฮะ ต้มยำ บ่อยไหม เบิดแต่เฮิงแล้วพี่น้อง ให้อ้วนน่ะ แต่พอเดือนเนาะ
โอ้ย บ่ฮอดดอก ทิตย์ป้าย ทิตย์หนึ่ง
จะดำนาแล้ว
โอ้ย มื้อไหน เออ มื้อไหนก็ไปเห็นอยู่ในวานนี่แม่นบ่ เออ วานนี่นะ โอ้ย
เออ เห็นอยู่เนาะ
เออ หากบ่ได้ไปเล่นนำกันเนาะ
แม่น
หากบ่ได้นั่งเล่นนำกัน
ไม่ว่าเล่นแบบว่า
ตะกี้มีไอ้อ้วนไปนั่งเล่นอยู่บ้านสาวจ่อยพี่น้องที
เนาะ เนาะ
หล่อเลยเด้อก่อนเนี่ย
โอ้ นะ น่ารักเลย โอ้ ใกล้โควิดพี่น้อง แต่โควิดข้ามมาพี่น้อง โอ้ น้ำมันค้างเงินสาวจ่อย โอ้ อันตราย
เออ ข้างบ้าน ข้างเฮือนโตเนาะ มันมีโรงเรียนเนาะ มัน เขามากักโตพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าพี่น้อง แต่โควิดติดนั่นอยู่บ้านศรีสว่าง แต่แบบว่าเขากักโต แบบว่าเขายามแล้ว แล้วเขาฉีดแล้ว เขากักโตแล้ว แต่ว่ามันบ่มี มาอยู่พี้ อันนั้นวัน
อาบน้ำไป
อาบไป มันหันไป
อาบน้ำยังบ่เป็นเนี่ย
โอ้ บ่ว่าอาบน้ำ น้ำเป็นบ่
กินข้าวเลย
กินแล้ว กินนักกะมา กินกับปลาแตง
ตัวเอาจักตัวกับหมาน่ะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวอะ ตัวผู้ ตัวผู้ ตัวแม่
แม่
เออ ไปเบิ่งบ่
โอ้ย ยังมีครบนะ
บ่ บ่เป็นหยัง มันบ่ครบ
ซ้ำแม่จะเอามาเลี้ยงวะ ซ้ำบ่เป็นประจำเนาะ
ไปเบิ่งไป
เบิ่งไป
ไปเบิ่งหมาไป
ไป ไป ไป
หมาหน่อย
ใช่บ่ น้อยคนแดดบ่ไหว โอ้ย แดดพี่น้องโคตรเกิน แดดแห้งเลย
แดดโหดเกินเนาะ
แม่ ของขับประตูพี่น้อง มาสองเทื่อสามเทื่อนี่สิแล้วน้อยโพดเด้อ
ไผมาหมายคอนี่
จ้ะ มีกูได้ปะ
โอ้ หมายคออีกสองสามโตอะไร สี่โตเลย
จ้า เห็น
มีคนหมายเหรอ
ตัวแม่เข้ามาแล้ว มา มาแล้ว มานี่จ้า เดินเข้ามาแล้ว ก็จะเอาตัวไก่อีกแล้วมาเป็นเบิ่ง แม่
ไปนั่งข้างเขาซอย สิถ่ายไว้
มันเจ็ดคน
เจ็ดโต <laughs> เจ็ดคนเหรอ
ตาโอเค
ได้ มันโคก
ภายในเอานี่
จาก
มันกัดอยู่
บ่ล่ะ ภายในเอานี่ไง เออ
เดี๋ยวมันกัด
เอา
มันกัดอยู่
บ่ บ่กัด
นี่เขาเอาตัวดำนี่
เด้อ ตัวไม้เนี่ยนั่นเด้อ
ฮะ
มันเจ้าตัวไม้เนี่ยนั่นสิ
ตัวไม้เนี่ยบ่ ตัวนี้บ่ ตัวใดของเจ้าซะจ่อย
แต่บ่ ตัวใด
ตัวนี้บ่
แม่เธอมาไว้ให้
จักตัวใดวะ จักตัวใด มันมีละไม้สองตัว
ไผไว้
อีแม่ อีแม่
อีแม่ไว้ให้เจ้าจ่อยบ่
อันนี้ของอันนั้นเด้ เขา อันนั้นเขาผีเอามาบ้านสองตัว ตัวคู่นั่นผู้กับแม่ แต่ละไม้ตัวเทิกกับตัวแม่ให้นะบ่ของเจ้า
ข้อยเอาตัวแม่นะ
ตัวแม่บ่ ตัวแม่เจ้า เจ้าอันนี้ อันนี้ ถ้าเราวิ่งไปเอา
นี่ลูกดกโคตรเนาะ
เกินเนาะ
มาไส
สบายดีพี่น้อง
มาไส
มาทานข้าว
นี่ฮะมาจับตัวนี้
ไปซื้อหยัง
มาจับ มาจับกับสื่ออันนั้น มีด้วย
นี่จับบ้าง มาจับ มา ตัวนี้ ตัวนี้
ฮะ
นี่
ตัวไหน
นี่
นี่
เออ ไปแล้วมาตัวไหนจ๊ะ
ให้มันกินนมก่อน
กินนม
ให้มันกินนมก่อน
ตัวนี้แหละ เออ
จับมันก็ได้ มันบ่ได้เป็นหยังนะ กำลังว่าเล็บมันเลย
คือปลาเจ็ดตัวแล้วก็เดียว
ตัวจะเอาลูกหลายมานี่เด้
เอาเพียกับพ่อพี่น้อง
เอาผู้เดียวก็พอแล้ว
เออ นับวันนะ
ไปหมด โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะ สาวจ่อยนางมาเอาหมาเนาะ แล้วก็นางมาถามเรื่องจดหมายพินนำ สีกสอบ อันนั้นพี่น้อง ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพแข็งแรงเด้อ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ขออย่าให้มีความทุกข์มาเยือนเนาะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
แบบนั้น